สวัสดีครับ พบกับผมปอ TNP ครับ วันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นทริปแรกเลยนะครับ ที่เดินทางมาเพื่อรีวิวในการมาขับทดสอบรถเพื่อเพื่อนๆรู้ว่าวันนี้มันมีรถอะไรที่ออกมาใหม่บ้างครับ สำหรับผมนะครับวันนี้มันคือ the best of เอส ยู วี ครับ ถามว่าทำไมผมถึงเรียกมันว่าคือ the best of เอส ยู วี นะครับ เพราะว่ารถด้านหลังผมเนี่ยมันชื่อ Bentley Bentayga ครับ ไอ้เจ้า Bentley Bentayga เนี่ยมันน่าสนใจยังไง แล้วมันมีอะไรออปชันแบบไหนที่มันพิเศษบ้าง วันนี้ครับ ผมจะพาไปเจาะลึกครับว่ารถเบนเล่รุ่นนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับ รุ่นที่เป็น เอส ยู วี ตอนนี้ที่จับน่าจับตามองแล้วก็น่าสนใจเนี่ยนะครับ มีหลายรุ่นเลย แต่รถที่อยู่ใน segment เดียวกับเบนเล่รุ่น Bentayga เนี่ย เช่น Porsche นะครับรุ่น Cayenne ซึ่งออกมาใหม่เนี่ยเป็น Porsche Cayenne รุ่นคูเป้นะครับ ตัวที่สองเนี่ยผมมองว่าจะหนีไม่พ้นคือ Audi คิว เซเว่น นะครับ ตัวที่ สาม ครับ Lamborghini ตัว เอส ยู วี ที่เพิ่งออกใหม่เหมือนกันรุ่น Urus นะครับ ถามว่าหนังสือ Top Gear เนี่ยเขาให้การยอมรับว่าตัว Bentley Bentayga เนี่ยชนะทั้ง สาม รุ่นนี้อย่างเด็ดขาด ถามว่าชนะยังไงครับ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องความหรูหราเนี่ยเขาบอกเลยว่าเบนเล่เนี่ยชนะ Porsche อย่างขาดลอยนะครับ ถ้าถามว่าสมรรถนะในการขับในการขับที่นุ่มนวลและสบายเนี่ยเอาชนะ Audi คิว เซเว่น ได้อย่างขาดลอย ถ้าถามว่าในการลุยแบบ off road นะครับเขาบอกเอาชนะ Lamborghini รุ่น Urus ได้อย่างขาดลอยเช่นกันนะครับต้องถามว่าทำไมเขาถึงให้นิยามของคำว่าชนะแบบขาดลอยของรถรุ่นนี้ วันนี้ครับผมจะพามาเจาะลึกสเปคแบบ in detail กันครับ ต้องบอกว่า Bentley Bentayga เนี่ยหน้าตาแบบนี้ option แบบนี้ดูด้วยตาทุกอย่างเหมือนกัน แต่รถรุ่นนี้ครับมีทั้งหมดเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ สี่ แบบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นเนี่ยเราต้องเฮ้ยมันเหมือนกันหรือเปล่าดูจากข้างนอกนี่เหมือนกันหมดนะครับแต่จริงๆ inside เนี่ยมีความแตกต่างนะครับอย่างตัวแรกที่ผมพูดเนี่ยคือตัวเครื่อง วี สิบสอง วี สิบสอง เนี่ยเป็นเครื่องบล็อกที่ใหญ่ที่สุดคือเครื่อง หกพัน ซีซีนะครับตัวที่สองที่ผมกำลังพูดถึงคือตัวเครื่องเบนซินเหมือนกันคือเครื่อง วี แปด นะครับ วี แปด ตัวนี้เป็นเครื่อง สี่พัน ซีซี เป็นเครื่องเบนซิน สี่ร้อย กว่าม้านะครับประมาณสัก สี่ร้อยสี่สิบ กว่า ตัวนี้เขาบอกว่ากินน้ำมันพอสมควรเลย ตัวที่สามครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งดีเซลเนี่ยเครื่องยนต์ก็ลักษณะเนี่ย สี่พัน ซีซี เหมือนกันทั้งหมดที่เล่ามาทั้งสามตัวเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่ภาษีการนำเข้าเนี่ยเสียภาษีใน rate อัตราค่อนข้างสูงนะครับเพราะวิธีการเสียภาษีเนี่ยคิดตามค่าเรียกว่าค่ามลพิษเรียกว่า ซี โอ ทู ว่า ซี โอ ทู ของคุณเนี่ยถ้าเสียมลพิษเกิน สองร้อยห้าสิบ เกิน สามร้อย เกิน สี่ร้อย เนี่ย rate อัตราการเสียภาษีเนี่ยก็จะสูงสูงขึ้นไปนะครับ วันนี้ที่ผมต้องบอกอดใจไม่ได้ที่เดินทางมาถึงอังกฤษนะครับเพราะต้องการมารีวิวรถคันนี้ครับต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยมันเหมือนกับ Bentley วี สิบสอง วี แปด หรือว่าดีเซลหมดทุกอย่างแต่ราคาตัวนี้นะครับถูกกว่ากันกว่า สิบ ล้านบาท ต้องถามว่าราคาที่ถูกกว่ากว่า สิบ ล้านบาทเป็นเพราะอะไร เพราะคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ประเภท วี หก นะครับ วี หก Hybrid สามพัน ซีซี จากที่เล่ามาคันนี้เป็นเครื่องที่บล็อกเล็กที่สุดเลย ไม่ต่างกับตัวดีเซลนะครับแต่ราคาประหยัดกันกว่า สิบ ล้านนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์อัตราเร่งที่น่าสนใจมากๆ และเป็นเครื่องยนต์ที่นวัตกรรมใหม่ เป็นตัวเดียวกับ Porsche Cayenne ที่ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ detail ความขับ feeling ที่แตกต่าง ซึ่งผมเนี่ยมาลองขับด้วยตัวเองแล้ว Cayenne เขาบอกเครื่องเหมือนกัน Bentayga Hybrid เครื่องเหมือนกัน ผมลอง test ทั้งสองคัน ผมบอกเลยครับว่าอารมณ์ของการขับไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้กันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องยนต์นะครับ ว่ารถรุ่นนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง เปิดด้านนี้นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าบล็อกของเครื่องตัวนี้ หน้าตาวางได้สวยแล้วก็พอดีมากๆนะครับ คือเอาระบบเรื่องของ เกี่ยวระบบไฟทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่ที่สูงนะครับ เพราะว่าเกี่ยวระหว่างเรื่องของการลุย ตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวกับการ พ่วงแบตนะครับ เชื่อมแบตเตอรี่สามารถคีบ ในการพ่วงแบตด้านนี้ได้ แล้วก็ตัวกล่อง control อี ซี ยู ทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นมาไว้อยู่ด้านบนสุดเลยนะครับต้องบอกด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวที่ดูดอากาศเข้าซ้ายขวานะครับ ผ่านแรมตัวนี้ ผ่านกรองอากาศที่อยู่ด้านบนนะครับ ต้องบอกว่า สามพัน ซีซี วี หก สี่ร้อยสามสิบสี่ horsepower เป็นอัตราเร่งที่ผมบอกว่าความแรงประมาณ สี่ร้อย กว่าม้าเนี่ยต้องกินน้ำมันนะครับ แต่คันนี้นะครับตามสเปคเนี่ยกินน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าแปดสิบ กิโลเมตรต่อ เอ็ม พี จี เท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยจะกินน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลต่อลิตรเลยนะครับ ถ้าตีเป็นภาษาไทยเนี่ยถือว่าเป็นรถที่แบบผมว่าประหยัดที่สุดแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าเป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ที่โคตรประหยัดเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ว่าสีของรถเนี่ยคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่า white sand metallic นะฮะสี white sand metallic เนี่ยมันจะไม่ออกสีขาว จะไม่ออกสีน้ำตาลเนี่ยมันเป็นสีออกแบบต้องบอกว่า เป็นสีผสมดีกว่า ถ้าเวลาโดนแดดเนี่ยจะออกเป็นสีหนึ่งนะครับ ต้องบอกความเงาของสีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นสีนี้ผมบอกว่าสำหรับคนที่มี taste แบบรสนิยมแบบ ต้องบอกว่า ออกแนววินเทจผู้ดีนะฮะสีนี้คือตอบโจทย์สุดๆครับ รถคันนี้นะครับเป็นล้อต้องบอกว่าไซส์ ยี่สิบสอง นิ้ว ไซส์ ยี่สิบสอง นิ้ว อันนี้คือเป็นการผสมระหว่างสีเงากับสีดำนะฮะ ยางที่มากับรถเนี่ยเป็น Pirelli รุ่น พี ศูนย์ สเปคของยางเนี่ย สองแปดห้า สี่สิบ ยี่สิบสอง เชื่อไหมครับว่า ผมเนี่ยได้ลองรถคันนี้ผมไม่รู้สึกแล้วว่ารถคันนี้ใส่ล้อ ยี่สิบสอง อยู่ปกติล้อ ยี่สิบสอง เนี่ยเราใส่เนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงว่าถึงความแข็งกระด้าง แล้วบวกกับยาง พี ศูนย์ เนี่ยเป็นยางที่ใช้กับรถประเภทรถสปอร์ต แต่พอมันมาอยู่ในรถ เอส ยู วี ไม่น่าเชื่อครับว่า สามารถขับได้ smooth แล้วก็เงียบมากๆ ต้องบอกว่าเป็น เอส ยู วี อันหนึ่งที่สำหรับผม ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ ว้าวต้องบอกว่าเป็นภายในที่สำหรับผมเนี่ย ผมเรียกว่าสวยที่สุดเลยนะครับ ผมเชื่อว่าตั้งแต่ผมรีวิวรถมาเยอะมาก ผมไม่เคยเจอภายในรถอันไหนที่detail ได้ดีขนาดนี้ นะฮะ เพื่อนๆทางบ้านเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย รายละเอียดต่างๆของการเย็บด้ายนะครับ อันนี้คือใช้มือทำใช้เวลานะครับทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมง ใช้คนทำทั้งหมดเขาเรียก artist เนี่ยในการเย็บ stitch ต่างๆ เข้าแต่ละจุดเนี่ยใช้ถึง ห้าสิบสาม คนนะครับ กว่าจะผลิตภายในของรถคันนี้ ออกมาได้เนี่ยผ่านความละเมียดละไมนะฮะใช้คนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนครับ และต้องบอกว่า คันนี้เนี่ยเป็นออปชันพิเศษนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยตัวเบาะเนี่ยจะไม่ได้เป็นลายเขาเรียก Q นะฮะตัว Q เนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียก ภาษาสเปคเนี่ยเขาเรียกเป็นรุ่นของ Mulliner Mulliner เนี่ยจะเป็นการเดินด้ายเป็นรูปตัว Q นะครับ ถ้าไม่ใช่ Mulliner เนี่ยจะเป็นตัวเรียบธรรมดา แล้วก็ การเดินด้าย strip ตัวนี้จะเป็นทั้งสองสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พรมพื้นนะฮะจะเป็นสีขาวตัดกับสีน้ำตาลเข้ม และด้ายเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มกับสีขาวที่เดินตัดแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าออปชันตัวนี้เป็นออปชันที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ รถไปด้วยกันนะครับ ไปลองดูว่าคันนี้การขับเคลื่อนการใช้งานเป็นยังไงบ้าง สตาร์ทอยู่ตรงกลางนะครับ กดลง ว้าว ต้องบอกว่าหน้าปัดเนี่ยเป็น full screen นะครับ เป็นหน้าปัดเนี่ยสองชั้นนะฮะ จะมี อาร์ พี เอ็ม รอบเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย Speed Screen เนี่ยอยู่ฝั่งขวานะฮะ และด้านตรงกลางเนี่ยเป็นแดชบอร์ดดูด้วยตาในประมาณเจ็ดนิ้วนะฮะแต่รายละเอียดของสี แอล อี ดี เนี่ยเขามีมิติถึงของเงาเนี่ยดูได้ดีมากๆ ตอนนี้บอกผมว่าประตูเปิดอยู่นะครับ ประตูตัวนี้ปิดนะฮะ เป็นแบบต้องบอกว่าเป็น soft close แบบสูญญากาศนะฮะ หน้าปัดตัววิทยุ ใช้วัสดุของการ หมุนเนี่ยยังดีมาก แล้วตัวหน้าจอเนี่ยเป็นทัชสกรีน นะฮะสามารถปรับพัดลมโดยกดปุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็มี Control Air มีวิทยุนะฮะ Navigation ปุ่ม Home ทั้งหมดเนี่ยเป็นทัชสกรีนหมดเลย ต้องบอกว่ามันหรูหรามากๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับมีโหมดของการขับเนี่ยอยู่ทั้งหมด ห้า โหมด ตั้งแต่โหมดของโหมดสปอร์ตนะฮะเมื่อคุณปรับโหมดสปอร์ตเนี่ย ความเตี้ยของรถเนี่ยจะปรับลง แล้วรถคันนี้ก็จะขับ ต้องบอกว่ารอบของเกียร์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนลากยาวขึ้นพวงมาลัย handling ก็จะหนักขึ้น แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นโหมด B เป็นโหมดของเบลเล่นะครับ ก็จะเป็นขับสไตล์เงียบนุ่มแบบผู้ดีนะฮะ หรือว่าเป็นโหมด comfort หรือว่า custom ที่คุณสามารถเลือกขับเองได้ และคันนี้นะครับยังมีระบบเขาเรียกว่า e mode อีกนะฮะ ตัว e mode เนี่ยคุณจะต้องเสียบปลั๊กสำหรับ ชาร์จนะฮะแล้วปรับพลังงานตัวนี้เป็นพลังงานแบบไฮบริดนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังยังไม่ได้ปรับ ปุ่มต่อมาครับ อันนี้ก็มีปุ่มปิดของ traction control นะครับ เป็นตัวที่ปิดสำหรับการรถลื่นไถลบางท่านอย่างผมเนี่ยชอบขับแบบตูดออกได้มี traction นะฮะ แล้วตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับ Hill Descent Control Active นะฮะ คือเวลาคุณขับลงที่ต่ำเนี่ยเขาสามารถล็อกความเร็วได้นะครับ แล้วต้องบอกฟังก์ชันที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ คือปุ่มกดตัวนี้คือสามารถหาที่จอดเป็น parking space ให้กับรถคันนี้สามารถช่วยได้ ส่วนปุ่มนี้ครับ พี ดี ซี นะฮะ เป็น Park Assist นะฮะ โอเค ตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม automatic ของสำหรับเรื่องของการปรับเบรกมือโดย automatic นะฮะ โดยที่คุณไม่ต้องมาคอยกดเบรกมือขึ้นเบรกมือลงเพียงแค่คุณเลื่อนจอดเนี่ย ปุ่มนี้จะทำให้คุณไม่ผิดพลาดเรื่องของการเข้าระบบเกียร์ด้านเบรกมือนะฮะ ส่วนด้านพวงมาลัยฮะคันนี้นะฮะมีระบบเป็นก้านแบบ paddle shift ซึ่ง paddle shift ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าบางมากๆเลยนะครับ สมมุติว่าคุณจะเข้าเกียร์จาก D มา M เนี่ย เพียงแค่คุณปรับไม่ต้องเลื่อนซ้ายขวาเลยนะครับ ดึงลงอย่างเดียว แล้วปรับ M หรือว่าปรับลบหรือว่าบวกเนี่ย คุณจะเป็นระบบ manual ทันที แล้วรถคันนี้นะครับ ยังมีระบบหลังคา แตะระบบสัมผัสเนี่ย เพียงแค่นิ้วนิ้วเดียวเนี่ย หลังคาเนี่ยก็จะปิด ต้องบอกว่าหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาสองชั้น อย่างวันนี้ผมไปลองขับ Porsche Cayenne เนี่ย Cayenne เนี่ยจะไม่สามารถเปิดได้เป็นหลังคาชิ้นเดียวนะครับ แต่เบนเล่ตัวนี้สามารถเปิดได้ แล้วก็ยังมีม่านบังแสงอีกหนึ่งผืนนะฮะ ซึ่งขึงแล้วก็ระบบรางเนี่ยถือว่าแบบเงียบมากๆเลยนะครับ นี่ฮะม่านบังแดดนะครับ เปิดมาเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี สีขาว แต่ผมบอกว่าผมเปิดม่านบังแดดมาเยอะนะ แต่นี่ผมรู้สึกได้ถึงความที่แบบเป๊ะแบบเบนเล่มันเป๊ะจริงๆนะครับ แล้วต้องบอกว่ารถคันนี้ที่คุณกำลังนั่งอยู่นะครับ จะมีโลโก้นะครับ ตัว หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย มันไม่ได้บอกรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรุ่นพิเศษ เป็น B option B option คืออะไรครับบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษสำหรับเบนเล่รุ่นร้อยปี ซึ่งจะมีตาเบนเล่เนี่ยอยู่ทั้งหมด สิบสอง จุดนะครับ ตั้งแต่โลโก้ที่ล้อ สี่ ล้อ หน้าหลังนะครับ แล้วก็ไฟที่แผงประตู แล้วก็ที่หัวเกียร์กับที่พวงมาลัย ทั้งหมดเนี่ยจะมีตัว B เนี่ย สิบสอง ตัว อันนี้ไม่ไม่นับที่โลโก้เบาะนะครับ ต้องบอกว่าเป็นโลโก้ที่ฉลองความเป็นเบนเล่รุ่นร้อยปี เพราะฉะนั้นครับเวลาคุณเห็นรถเนี่ย ถ้าคุณเห็นเฮ้ยมีตัว B นะครับ รอบคันเนี่ย เปิดปุ๊บมีไฟเป็นรูปตัว B เนี่ย แสดงว่า Limited Edition ของปี สองพันสิบเก้า นะฮะ เป็นรุ่นเบนเล่ฉลอง Anniversary ครบร้อยปีครับ แล้วก็มาถึงเบาะด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังของเบนเล่รุ่นนี้นะครับ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยสองแบบนะครับ แบบแรกเนี่ยจะเป็นเบาะต้องเรียกว่าสี่ seat จะนั่งได้แค่สองตัวนะครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็นแบบห้า seat ซึ่งห้า seat ค่อนข้างมีน้อยนะครับในตลาด สามารถวางแก้วได้ และสามารถให้ลูกคุณคนเล็กเนี่ยนั่งไปด้วยได้นะครับ Control ด้านหลังนะครับ เพียงแค่คุณกดกดปุ่มครับ โอ้โห คุณสามารถปรับ Control Remote นะครับ ด้วยตัวคุณเองได้ว่าต้องการอุณหภูมิด้านหลังเท่าแบบไหนนะฮะ สามารถมีระบบเลือกแอร์ นะฮะ Entertainment Voice Beta ระบบ control เบาะนะครับ สามารถปรับลมเบาะได้ แล้วก็สามารถ setting โหมดต่างๆได้ ต้องบอกว่า detail ดีมากๆเลย ข้างหลังก็ถือว่า นั่งค่อนข้างสบายนะครับ แต่เสียดายทำไมไม่มีม่าน อ่ามีแอร์ด้วยนะครับ ด้านหลังมีแอร์ แอร์ที่เสา ต้องบอกนั่งค่อนข้างสบายเลยครับ ต้องบอกว่าแตกต่างกับคัสซีของคาเยนอย่างสิ้นเชิง ต้องบอกว่ากระจกของรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมดูด้วยตาเนี่ย อันนี้เป็นกระจกแบบกึ่ง temper นะฮะ โดยกระจกตัวนี้ค่อนข้างหนา ที่ดูด้วยวัดด้วยประสบการณ์เนี่ย ความหนาตัวนี้อยู่ประมาณแปดถึงสิบมิล ถือว่าค่อนข้างหนามากนะครับ แล้วก็จับดูแล้วด้วยมือที่ลูบเนี่ย คือไม่มี smooth ไม่มีบาดมือแน่นอน ไม่มีไม่มีคมเลยนะครับ ต้องบอกรายละเอียดของเขาเนี่ยแตกต่างกับรถทั่วไปมากๆ ไม่ผิดหรอกครับที่คันหนึ่งรถคันนี้ออกใหม่เนี่ย คันหนึ่งเกิดยี่สิบ ยี่สิบสอง ล้าน เพราะว่า detail เนี่ยที่แตกต่างคุณนั่งเนี่ยแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยถึงความสบายของหนังที่ต้องบอกว่าเป็นหนังตัวที่พรีเมียมจริงๆ และคันนี้นะครับยังมี option พิเศษ อันนี้เราเรียกว่า Mulliner Biometric จะมีเฉพาะใน Mulliner เท่านั้นนะฮะ ดูนิ้วผมนะฮะ แตะคือ safe นะครับ คือถ้าคุณไม่ผ่านการสแกนของนิ้วเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะครับ ผมมีเซฟส่วนตัวครับ เพียงใช้นิ้วของคุณผ่านการสแกน ไม่มีใครขโมยผมได้นะครับ ถ้าจะเปิดนะครับเพียงแค่นิ้วสแกน ว้าว แล้วก็คันนี้นะครับ มีปุ่มรีโมท ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม คือสามารถรีโมทตัวนี้ sync กับ บ้านของท่านที่มีประตูไฟฟ้าเนี่ย สั่งให้เปิดประตูผ่านปุ่มตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้ได้ครับ นี่นะครับ แล้วคันนี้มีปุ่มนะครับ เรียกว่า Blind Spot Monitor จะกด เตือนนะครับ เมื่อเมื่อมีรถเข้ามาจะแซง จะมีไฟตัวนี้เตือนคุณเพื่อบอกว่าเฮ้ยมีรถอยู่นะห้ามแซงนะครับ ในมุมอับของกระจกแล้วจะมีไฟสีแดงเตือนขึ้นมาด้วย บอกคุณว่าอันตราย แล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นปุ่ม Night Vision Mode เวลาที่สมมติมืดมากๆเนี่ย แล้วเราขับแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ย กดปุ่มนี้คุณจะสามารถ มอง สิ่งที่เรามองไม่เห็นในที่มืดได้ ถ้าสมมติยังไม่เปิดไฟก็จะไม่มีอะไรขึ้นนะ Night Vision Mode พอเปิดไฟครับ จะมองเห็นเลยนะว่าตอนกลางคืนตอนนี้มีอะไรบ้าง อ่า นี่นะครับมองเห็นคนด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์จับคนนะครับ จะเตือนว่าคนกำลังเดินอยู่ อ่าเดี๋ยวดู นะฮะรถมา รถมา นี่เห็นคน เห็นคนนะฮะเหมือน police จับขโมยเลยนะฮะสามารถจับวัตถุเคลื่อนไหวได้ต้องบอกว่ามันเพิ่มความปลอดภัยของการขับรถขึ้นจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าท้ายรถคันนี้นะครับจะใส่ของได้เยอะขนาดไหน ว้าว ต้องบอกว่าท้ายเนี่ยนะฮะ ถุงก๊อฟที่ผมดูเนี่ยไซส์ใหญ่ๆเนี่ย สองใบใหญ่ๆได้เลยนะครับส่วนถ้าสมมุติคุณเดินทางนะครับมีกระเป๋า luggage หลายๆใบเนี่ย ผมว่าตัวนี้นะครับสามารถปรับขึ้นได้เนี่ยใส่ luggage ได้ประมาณสัก สามใบใหญ่ๆเนี่ยน่าจะใส่ได้พอดีถ้าไซส์ไม่ใหญ่เนี่ยน่าจะประมาณสี่ใบครับ แล้วก็มากกว่านั้นครับคันนี้นะครับจะมีระบบเอ่อถ้าคุณไม่ได้ใช้รถนะครับตัวนี้จะมีตัวเสียบนะฮะเข้าไปที่รถเสียบชาร์จเอาไว้เป็นชาร์จเล็กนะฮะเพื่อเลี้ยงแบตเตอรี่ อันนี้ชุดชาร์จชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่สองเนี่ย จะมี station อย่างนี้นะครับให้คุณติดที่บ้านเลยนะฮะเป็นแท่นชาร์จสำหรับรถ คันนี้เราเป็นไฮบริดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับตัวนี้เป็นแท่นชาร์จต้องบอกแท่นชาร์จตัวนี้ดูแบบ cool มากๆแล้วก็สายไฟเส้นใหญ่นะครับตัวนี้ผมดูแล้วเป็นไฟเฟสธรรมดานะฮะไม่ใช่ไฟ คือไฟที่บ้านของคุณเนี่ยควรจะต้องเป็นสามเฟสนะครับแล้วก็เป็นสร้างตัวปลั๊ก charger แบบนี้ ด้านนี้นะครับจะเป็นปลั๊กที่เสียบเข้ากับรถ อันนี้เป็นไฟ สามสิบสองแอมป์นะฮะสี่ร้อยแปดสิบโวลต์ นะฮะก็คือว่าเอาว่ามีระบบชาร์จไฟที่ ครบ สำหรับการใช้รถเบนเล่คันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟที่ เบนเล่ให้มากับรถคันนี้เลยต้องบอกสายไฟเส้นใหญ่มากๆนะ นะครับมีปุ่มซึ่งสามารถเปิดท้ายเนี่ยกดให้รถของคุณเนี่ยเตี้ยลงหรือดันขึ้นก็ได้นะครับถ้ากดปุ่มนี้ครับรถจะเตี้ยลงทันที เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวของผมวันนี้ถ้าใครสนใจ Bentley รุ่น Bentayga นะครับ สามารถติดต่อ TNP CAR ได้ ไม่ว่าคุณต้องการจะรุ่น วี แปด วี สิบสอง หรือว่า Hybrid Diesel ผมสามารถเป็นผู้ประสานงานในการนำเข้าให้คุณได้นะครับ และเรามั่นใจว่าประสบการณ์ขายรถยนต์สวิตรถยนต์กว่า สิบแปด ปี วันนี้สามารถดูแลรถคันที่คุณสนใจได้นะครับ และสำหรับผมครับ TNP CAR วันนี้นะครับ เราบอกว่า ออปชันที่ดีที่สุดกับดีลที่ดีที่สุดกับการดูแลลูกค้าแบบดูแลด้วยตัวผมเองนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเบลเล่สามารถติดต่อ TNP CAR และผมจะมอบ Specification กับเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับคุณครับ ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับ ถ้าชอบการรีวิวดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับ TNP CAR ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ